เมื่อผมโตมากับความเชื่อเรื่องเงินที่ผิดไป ตั้งแต่เด็กๆ ครอบครัวเราคือโรงเรียนแรกที่สอนเราเรื่องเงิน ใช่ไหมครับ ผมเองก็ไม่ต่างกัน ผมโตมาในบ้านที่พ่อแม่ทำงานหนักมาก ตั้งใจหาเงินเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวให้ดีที่สุด แต่ปัญหาคือสิ่งที่ท่านสอนผมเกี่ยวกับวิธีคิดเรื่องเงิน มันกลับกลายเป็นต้นเหตุให้ผมเกือบพังทางการเงินในอนาคต ตอนเด็กๆ ผมเชื่อทุกอย่างที่ครอบครัวพูดโดยไม่เคยตั้งคำถาม ไม่ว่าจะเป็น ต้องทำงานให้หนักเข้าไว้ เงินคือของหายากต้องเก็บแต่ห้ามลงทุน ถ้ามีหนี้แปลว่าล้มเหลว อย่าโลภมากเลย แค่มีพอใช้ก็พอแล้ว ฟังดูเหมือนเป็นคำสอนที่ดีใช่ไหมครับ แต่เมื่อผมโตขึ้นใช้ชีวิตจริงและเจอโลกภายนอก ผมกลับพบว่าความเชื่อเหล่านี้มันทำให้ผมติดกรอบเดิมๆ ใช้ชีวิตแบบจำกัดตัวเอง และไม่มีวันก้าวไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ วันนี้ผมเลยอยากเล่าเรื่องจริงของผมที่ค่อยๆตาสว่างว่าทำไมสิ่งที่ครอบครัวส่วนใหญ่สอนเรื่องเงิน มันถึงเป็น mindset ที่ผิด และเราควรแก้ไขยังไง บทที่ หนึ่ง ความเชื่อว่าต้องทำงานหนักเท่านั้นถึงจะได้เงิน ผมจำได้ดีว่าตอนเด็กๆ เวลาเห็นพ่อกลับบ้านเหนื่อยๆ หลังเลิกงาน เขาจะพูดเสมอว่า ลูกเอ๋ย อยากได้เงินก็ต้องทำงานหนักนะ โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก ประโยคนี้ฝังหัวผมมาตลอด จนกลายเป็นความเชื่อที่ผมไม่เคยคิดสงสัยเลยแม้แต่นิดเดียว ว่ามันจริงทั้งหมดจริงไหม ประต่าง โตมากับภาพงานหนักเท่ากับเงิน พ่อแม่ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดา ทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็น รายได้ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้ แต่ไม่เคยเหลือเก็บมากนัก ผมเลยซึมซับมาตลอดว่า เงินมันหายาก ต้องแลกกับหยาดเหงื่อ แรงกาย เวลา และความเหนื่อยล้า ตอนเรียนมหาวิทยาลัย ผมเองก็เริ่มหารายได้เสริม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานพาร์ทไทม์ ขับรถส่งของ หรือช่วยงานอีเวนต์ต่างๆ ความรู้สึกที่ผมได้ตอนนั้นคือ ยิ่งผมใช้เวลาเยอะ ยิ่งเหนื่อย ผมก็ได้เงินเยอะขึ้น มันยิ่งทำให้ผมเชื่อว่าพ่อแม่พูดถูก ประต่าง ความจริงที่โหดร้ายหลังจากเริ่มทำงานจริง หลังเรียนจบ ผมได้งานประจำ เงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าโอเคในตอนนั้น แต่สิ่งที่ตามมาคือ งานมันโคตรหนัก ทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ เลิกงานเกือบ สี่ทุ่มแทบทุกวัน วันหยุดก็ยังต้องทำโอที ผลคือสุขภาพผมแย่ลงเรื่อยๆ แต่เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยเท่านั้น ไม่ได้ก้าวกระโดดเหมือนที่ผมหวังเลย ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้างานหนักจริง ๆ มันพาเราไปรวยได้ ทำไมพ่อแม่ที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตยังไม่รวยสักที และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมตาสว่าง ประต่างทำไมงานหนักไม่ได้การันตีความรวย ผมค่อยๆศึกษาเรื่องเงินมากขึ้น อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ และดู YouTube เกี่ยวกับการเงินการลงทุน จนเข้าใจว่าความเชื่อเดิมที่ว่าต้องทำงานหนักเท่านั้นถึงจะได้เงิน มันจริงแค่ครึ่งเดียว หนึ่ง. งานหนักไม่ได้หมายความว่าจะได้เงินเยอะเสมอไป ลองมองรอบๆตัวสิครับ คนที่ใช้แรงงานทำงานกลางแดดทั้งวัน บางทีก็ได้เงินน้อยกว่าที่คนนั่งในห้องแอร์คิดกลยุทธ์ หรือแก้ปัญหายากๆเสียอีก สอง. สิ่งที่ตลาดให้ค่าคือคุณค่าไม่ใช่ความเหนื่อย ถ้าคุณทำงานที่ใครก็ทำแทนได้ง่าย ๆ ค่าแรงก็จะถูก แต่ถ้าคุณทำสิ่งที่ใช้ความรู้ ความคิด หรือแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ตลาดก็ยอมจ่ายแพงกว่า สาม. งานหนักทำให้เวลาหายไป เวลาเป็นทรัพย์ทรัพย์ที่มีจำกัด ถ้าเราเอาเวลาทั้งหมดไปแลกกับเงิน เราก็จะไม่มีเวลาพัฒนาตัวเอง ไม่มีเวลาสร้างรายได้ทางอื่น สุดท้ายก็วนลูปเดิมๆ ประต่าง วันที่ผมเปลี่ยนมุมมอง ผมเริ่มเข้าใจว่าคนรวยหลายคนเขาไม่ได้รวยเพราะทำงานหนักกว่าใคร แต่เขาคิดต่าง บางคนใช้เวลาสร้างระบบแล้วปล่อยให้ระบบทำงานแทน บางคนใช้เงินที่มีไปลงทุนต่อยอดให้เงินงอกเงย บางคนสร้างคุณค่าจนตลาดยอมจ่ายในราคาที่สูง มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงานหนักเลยนะครับ แต่เขาทำงานหนักในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อสร้างสิ่งที่จะช่วยหาเงินให้เขาตลอดไป ต่างจากผมที่เอาเวลาไปแลกเงินแบบวันต่อวัน ประตาง บทเรียนสำคัญ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ งานหนักไม่ใช่คำตอบของความมั่งคั่ง แต่การทำงานอย่างชาญฉลาดต่างหาก ตั้งแต่นั้นมาผมเริ่มโฟกัสใหม่ ไม่ใช่แค่ทำงานมากขึ้น แต่เป็นทำงานที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ผมเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ลงทุนในตัวเอง และมองหาโอกาสที่ไม่ต้องใช้แรงกายอย่างเดียว บทที่ สอง ความเชื่อว่าเงินต้องเก็บห้ามลงทุน อีกหนึ่งคำสอนที่ผมได้ยินมาตลอดตอนโตมาก็คือ เก็บเงินไว้ในธนาคารปลอดภัยที่สุด อย่าเอาไปเสี่ยงลงทุน พ่อแม่ผมจะบอกเสมอว่าการลงทุนคือเรื่องของคนรวย คนธรรมดาอย่างเราควรเก็บเงินอย่างเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวหมดตัว ประตาง โตมากับภาพสมุดบัญชีเป็นความมั่นคง ผมยังจำได้เลยครับ ตอนเด็กๆ เวลาพ่อแม่พาผมไปฝากเงินเข้าธนาคาร แล้วเจ้าหน้าที่เอาสมุดบัญชีมาอัปเดตยอดเงินใหม่ มันเหมือนเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ของครอบครัวเลย ทุกคนยิ้มภูมิใจ เพราะยอดเงินขยับขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ผมเลยซึมซับมาตลอดว่า การเก็บเงินคือที่สุดของความปลอดภัย และนั่นแหละคือหนทางรวย ประต่าง ความจริงที่เจ็บปวดเมื่อโตขึ้น พอผมเริ่มทำงานเอง ได้เงินเดือนและทำตามคำสอนครอบครัวทุกอย่าง ผมก็พยายามหยอดเงินเข้าธนาคารทุกเดือน แต่หลังจากผ่านไป สองถึงสาม ปี ผมสังเกตเห็นว่า เงินเก็บมันเพิ่มขึ้นจริง แต่เพิ่มน้อยมาก ดอกเบี้ยธนาคารที่ได้มันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีด้วยซ้ำ ในขณะที่ค่าของเงินลดลง เพราะเงินเฟ้อ ทุกอย่างแพงขึ้น แต่เงินในบัญชีไม่โตตามเลย พูดง่ายๆ คือ เงินที่ผมเก็บปลอดภัยก็จริง แต่ถ้าเทียบกับราคาข้าวของแล้ว มันจนลงเรื่อยๆ นี่แหละครับ คือความจริงที่โหดร้าย ประตางทำไมครอบครัวสอนแบบนั้น ผมเริ่มเข้าใจว่าที่พ่อแม่สอนผมแบบนั้น มันก็ไม่ผิดหรอกครับ เพราะยุคของท่าน หนึ่ง. ดอกเบี้ยธนาคารสูงกว่าเงินเฟ้อจริง การฝากเงินถือว่าคุ้มค่า สอง. การลงทุนในหุ้นหรือธุรกิจเป็นเรื่องที่คนทั่วไปเข้าถึงยาก ดูน่ากลัว สาม. ท่านก็แค่ไม่อยากให้ลูกเอาเงินไปเสี่ยงจนหมดตัว แต่ปัญหาคือโลกมันเปลี่ยนแล้วครับ ในยุคของเราการฝากเงินเฉยๆ แทบจะเรียกได้ว่าเสียโอกาส เพราะมันไม่มีทางสู้กับเงินเฟ้อได้เลย ประต่าง วันที่ผมเริ่มกล้าเปลี่ยน ตอนแรกผมก็กลัวนะครับ การลงทุนสำหรับผมเหมือนการพนัน เพราะโตมากับภาพจำว่าลงทุนเท่ากับเสี่ยง เท่ากับหมดตัว แต่พอผมเริ่มศึกษาอย่างจริงจัง อ่านหนังสือการเงิน ลงคอร์สออนไลน์ ลองเปิดพอร์ตหุ้นเล็กๆ ผมก็ได้เรียนรู้ว่าการลงทุนที่ถูกต้องมันไม่ใช่การพนัน แต่เป็นวิธีปกป้องเงินของเราจากการด้อยค่าต่างหาก ผมเริ่มจากกองทุนรวม เพราะเข้าใจง่ายไม่ต้องใช้เวลาศึกษามากเกินไป แล้วค่อยๆ ขยับไปหุ้นรายตัว พอมีเงินเก็บมากขึ้น ก็เริ่มหัดลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เล็กๆ อย่างคอนโดปล่อยเช่า ประต่าง บทเรียนที่ได้ ผมสรุปกับตัวเองว่า เงินเฉยๆ คือการเก็บความจน แต่การลงทุนคือการเก็บความมั่งคั่ง แน่นอนว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ไม่ลงทุนเลยก็เสี่ยงเหมือนกัน เสี่ยงที่จะปล่อยให้เงินเราลดค่าลงทุกวันนั่นแหละ ประต่าง สุดท้ายผมเข้าใจว่าคำสอนของครอบครัวที่บอกว่าห้ามลงทุน มันมาจากความรักและความหวังดี แต่ถ้าเรายึดติดกับมันโดยไม่อัปเดตความจริงตามยุคสมัย เราก็จะติดอยู่ในวงจรเดิมๆ ไม่มีวันรวยได้ บทที่ สาม ความเชื่อว่าหนี้เท่ากับความล้มเหลว ตอนเด็กๆ เวลาผมได้ยินใครพูดถึงหนี้ บรรยากาศรอบตัวจะเต็มไปด้วยความกลัวและความอายเสมอ พ่อแม่ผมพูดตลอดว่า อย่าไปก่อหนี้นะลูก มีหนี้เมื่อไหร่ชีวิตพังแน่นอน และนั่นทำให้ผมเติบโตมาด้วย mindset ว่าหนี้คือสิ่งเลวร้ายที่ต้องหนีให้ไกลที่สุด ภาพจำเรื่องหนี้ในครอบครัว ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆ มีญาติคนหนึ่งของผมกู้เงินไปทำธุรกิจ แต่สุดท้ายธุรกิจล้มเหลวหนี้ท่วมหัว ต้องขายบ้านขายที่ดิน ทุกคนในบ้านผมเอาเรื่องนี้มาเตือนตลอดเวลา พ่อแม่ผมเลยฝังในหัวผมว่าหนี้เท่ากับความล้มเหลวหนี้เท่ากับการตัดสินใจผิดพลาด ผมเลยเติบโตมาแบบกลัวหนี้สุดๆ แค่ได้ยินคำนี้ก็รู้สึกแย่แล้ว เมื่อผมโตขึ้นและต้องเจอหนี้ด้วยตัวเอง หลังจากทำงานได้สักพัก ผมอยากได้คอนโดใกล้ที่ทำงานเพื่อประหยัดเวลาเดินทาง ตอนนั้นราคาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท เงินเก็บผมยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ ปัญหาคือถ้าจะรอเก็บเงินสดครบก่อนค่อยซื้อ ก็คงใช้เวลา สิบ ปีอย่างต่ำ ซึ่งระหว่างนั้นราคาคอนโดก็อาจพุ่งไปอีกหลายเท่า พ่อแม่ผมก็พูดทันทีว่า อย่าไปกู้เลยลูก เป็นหนี้แล้วชีวิตจะไม่สบาย แต่ในใจผมก็คิดว่า ถ้าไม่กู้เลยแล้วเราจะก้าวต่อได้ยังไง วันที่ผมเข้าใจว่าหนี้มีสองแบบ ผมเริ่มศึกษาจริงจังเกี่ยวกับการเงิน จนได้รู้แนวคิดที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลย คือหนี้มันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไป แต่ต้องแยกให้ออกว่ามันคือหนี้ดีหรือหนี้เลว หนึ่ง. หนี้เลว คือหนี้ที่เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซื้อของที่ไม่มีมูลค่าเพิ่ม เช่น บัตรเครดิตที่รูดซื้อของไม่จำเป็น หนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยสูงลิบ แบบนี้แหละที่ทำให้ชีวิตพังจริง สอง. หนี้ดี คือหนี้ที่เอาไปสร้างทรัพย์สินหรือสร้างรายได้ เช่น กู้ซื้อบ้านแล้วปล่อยเช่า กู้ทำธุรกิจที่มีแผนการชัดเจน หรือกู้เรียนเพื่อเพิ่มทักษะ ตัวอย่างจากชีวิตจริง ผมตัดสินใจกู้ซื้อคอนโดที่เล่าไปตอนต้น แล้วปล่อยเช่า เดือนหนึ่ง ค่าเช่าแทบจะพอจ่ายค่าผ่อนธนาคารอยู่แล้ว ที่เหลือผมก็แค่เติมนิดหน่อย ผ่านไปไม่กี่ปี มูลค่าคอนโดก็เพิ่มขึ้น จาก หนึ่งจุดสอง ล้านกลายเป็น หนึ่งจุดแปด ล้าน ผมถึงได้เข้าใจจริง ๆ ว่า หนี้ไม่ใช่ศัตรู ถ้าเราใช้มันเป็น บทเรียนสำคัญ ผมได้ข้อสรุปว่า การไม่มีหนี้เลยไม่ได้แปลว่าคุณจะมั่งคั่ง และการมีหนี้ก็ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวเสมอไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เรากำลังใช้หนี้แบบไหน หนี้ที่ฉุดเราให้จมลงก็คือหนี้เลว แต่หนี้ที่พาเราโตไวกว่าเดิมก็คือหนี้ดี ทำไมครอบครัวถึงสอนแบบนั้น พอมองย้อนกลับไป ผมเข้าใจพ่อแม่มากขึ้นครับ สมัยก่อนโอกาสในการสร้างรายได้จากหนี้มันน้อยจริง ๆ กู้เงินมาก็มีแต่กู้ไปใช้จ่าย กู้ไปทำไร่ทำนาแบบไม่รู้วิธีบริหารความเสี่ยง สุดท้ายก็กลายเป็นหนี้เลวจริง ๆ เลยไม่แปลกที่ท่านจะมองว่าหนี้เท่ากับความล้มเหลว แต่โลกปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ถ้าเราเรียนรู้วิธีบริหารหนี้ หนี้ก็สามารถเป็นเครื่องมือที่พาเราไปสู่ความมั่งคั่งได้ บทที่ สี่ ความเชื่อว่า อย่าโลภมาก แค่มีพอใช้ก็พอแล้ว นี่คือคำพูดที่ผมได้ยินบ่อยที่สุดจากผู้ใหญ่ในบ้าน โดยเฉพาะเวลาผมพูดถึงความฝันเรื่องเงิน หรือชีวิตที่ดีกว่าเดิม พ่อแม่มักจะบอกว่า อย่าไปคิดเยอะลูก ชีวิตแค่มีข้าวกิน มีบ้านอยู่ ไม่ลำบากก็พอแล้ว โลภไปเดี๋ยวตกนรก คำพูดนี้ทำให้ผมโตมาพร้อมกับความรู้สึกผิดทุกครั้งที่อยากได้มากกว่าเดิม ราวกับว่าถ้าเราอยากมีเงินเยอะๆ หรืออยากรวย เรากำลังเป็นคนไม่ดี ภาพจำเรื่องความพอเพียง ในบ้านผมการใช้ชีวิตเรียบง่ายถือว่าเป็นคุณธรรม ใครที่อยากได้ของดีๆ หรืออยากรวย มักถูกมองว่าเป็นคนโลภ เช่น เวลาเห็นเพื่อนบ้านซื้อรถใหม่ ครอบครัวผมก็จะพูดว่า ซื้อไปทำไม เสียดายเงิน ขับคันเก่าๆ ก็ไปถึงเหมือนกัน สุดท้ายตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ มันทำให้ผมซึมซับความคิดว่า ความฝันที่ใหญ่เกินไปเป็นสิ่งผิด และการอยากได้มากกว่าคนอื่น คือความโลภที่น่ารังเกียจ เมื่อโตขึ้นและเริ่มรู้สึกขัดแย้งในใจ แต่ในความเป็นจริง เวลาผมเห็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีเงิน มีเวลา และมีชีวิตที่เลือกเองได้ ผมก็อดอิจฉาไม่ได้ และผมก็ถามตัวเองว่า ถ้าผมอยากได้แบบนั้น ผมเป็นคนเลวหรือเปล่า ช่วงแรกผมพยายามกดความต้องการพวกนี้เอาไว้ ทำงานแบบพออยู่พอกิน ไม่กล้าฝันไกล เพราะกลัวถูกมองว่าโลภ แต่ผลคือผมรู้สึกอึดอัดมาก เหมือนใช้ชีวิตแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่ได้ทำในสิ่งที่ใจจริงต้องการ วันที่ผมเริ่มมองความโลภในอีกมุม ผมได้อ่านหนังสือการเงินเล่มหนึ่ง ซึ่งพูดประโยคที่ทำให้ผมสะดุดเลยคือ ความอยากได้มากกว่าเดิมไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเราไม่ยอมลงมือทำเพื่อให้ได้มันอย่างถูกวิธี ผมถึงได้เข้าใจว่า จริง ๆ แล้วความอยากได้มากกว่าเดิมมันไม่ใช่ความเลวร้าย แต่มันคือพลังขับเคลื่อนชีวิต เพียงแค่เราต้องแยกให้ออกว่า หนึ่ง. ความอยากที่สร้างสรรค์ สอง. ความอยากที่ทำลายล้าง หนึ่ง. ความอยากที่สร้างสรรค์ คือการอยากได้มากขึ้น เพื่อพัฒนาชีวิต สร้างโอกาส และพร้อมทำงานหนัก ลงทุน ลงแรงเพื่อสิ่งนั้น สอง. ความอยากที่ทำลายล้าง คือการอยากได้แบบไม่รู้จักพอ ไม่ยอมลงแรง แต่หวังทางลัด เอาเปรียบหรือโกงคนอื่น ตัวอย่างจากชีวิตจริง ผมเคยบอกกับครอบครัวว่า อยากมีอิสรภาพทางการเงิน อยากเลิกทำงานประจำเร็วๆ แล้วใช้ชีวิตที่ตัวเองเลือก พวกท่านก็หัวเราะแล้วบอกว่า ฝันกลางวันนะสิทำงานกินเงินเดือนนี่แหละมั่นคงที่สุดแล้ว แต่ผมเลือกที่จะไม่เชื่ออีกต่อไป ผมเริ่มเก็บเงิน ลงทุน หาความรู้เพิ่ม ทำงานเสริมเพื่อสร้างรายได้หลายทาง ความอยากมากกว่าแค่พอใช้ทำให้ผมกล้าทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน และผลลัพธ์ก็คือ ผมเริ่มมีเงินเก็บจริง ๆ เริ่มเห็นอนาคตที่ไม่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเหมือนพ่อแม่ นั่นแหละวันที่ผมยืนยันกับตัวเองว่า ความอยากมากขึ้นไม่ได้ทำให้ผมเป็นคนเลว แต่มันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นต่างหาก บทเรียนสำคัญ อย่าโลภมากเป็นคำสอนที่ตั้งใจดี แต่ถ้าเราเข้าใจผิด มันจะกลายเป็นกรอบที่ขังเราเอาไว้ไม่ให้เติบโต ผมได้เรียนรู้ว่า ความพอเพียงไม่ได้แปลว่าไม่ต้องการอะไรเพิ่ม แต่คือรู้จักแยกให้ออกว่า อะไรคือความอยากที่ทำลาย กับอะไรคือความอยากที่สร้างอนาคต บทที่ ห้า ความเชื่อว่าเรียนสูงเท่ากับรวยแน่นอน ตอนเด็กๆ ครอบครัวผมบอกเสมอว่า ตั้งใจเรียนให้สูงๆนะลูก จะได้มีงานดี เงินเดือนเยอะๆ นี่คือสูตรสำเร็จของความรวยที่ผมเชื่อสนิทใจมาตลอดวัยเด็ก เพราะภาพในหัวผมคือ ถ้าเรียนจบมหาวิทยาลัยดีๆ มีปริญญาเยอะๆ ก็จะได้งานใหญ่ๆ แล้วก็รวยโดยอัตโนมัติ ตรู ภาพจำเรื่องการศึกษาเท่ากับเงิน บ้านผมให้ความสำคัญกับการศึกษามาก พ่อแม่ยอมทำงานหนักเพื่อส่งผมเรียนพิเศษ ค่าเทอมแพงๆ เพราะท่านเชื่อว่านี่คือตั๋วใบเดียวที่จะพาผมไปรวยได้ ผมเลยซึมซับมาตลอดว่า คนเรียนสูงเท่ากับคนประสบความสำเร็จ และการเป็นเด็กเรียนเก่ง จะทำให้ผมมีชีวิตที่ดีกว่าพ่อแม่ ความจริงที่เจ็บปวดหลังเรียนจบ พอผมเรียนจบจริง ๆ และได้เข้าทำงาน ผมก็ต้องเจอกับความจริงที่โหดร้าย หนึ่ง. เพื่อนบางคนที่ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยดัง แต่เริ่มทำธุรกิจเล็กๆ กลับมีรายได้มากกว่าผมหลายเท่า สอง. เพื่อนอีกคนที่เรียนไม่เก่งนัก แต่กล้าไปทำงานต่างประเทศ เงินเดือนดีกว่าผมที่เรียนสายตรงมาโดยเฉพาะ สาม. ตัวผมเองแม้จะมีปริญญาติดตัว แต่เงินเดือนเริ่มต้นก็ไม่ได้ต่างจากคนที่เรียนจบมหาวิทยาลัยทั่วไปมากนัก สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมช็อกเลยครับ เพราะมันสวนทางกับสิ่งที่ครอบครัวสอนมาตลอด วันที่ผมตาสว่าง ผมเริ่มหาคำตอบจนได้เรียนรู้ว่า การศึกษาที่แท้จริงที่ทำให้เรารวย ไม่ได้อยู่ในห้องเรียน แต่มันคือการศึกษาเรื่องเงินและทักษะชีวิต มหาวิทยาลัยสอนให้ผมทำงานเป็นพนักงานที่ดี แต่ไม่ได้สอนให้ผมสร้างรายได้หลายทาง ไม่ได้สอนการลงทุน ไม่ได้สอนวิธีทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งการบริหารหนี้สิน ผมเลยเข้าใจว่าที่ครอบครัวสอนผมเรื่องเรียนสูงแล้วจะรวย มันก็จริง แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น บทเรียนจากชีวิตจริง หลังจากนั้นผมเริ่มหาความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียน ผมอ่านหนังสือการเงิน ลงคอร์สออนไลน์ ลองทำธุรกิจเล็กๆ ขายของออนไลน์ และเริ่มลงทุนในหุ้นเล็กๆ ผลคือ รายได้ผมเริ่มเติบโตจากหลายทาง ไม่ใช่แค่เงินเดือนอย่างเดียว ผมถึงได้เข้าใจว่า ปริญญาไม่ใช่ใบเบิกทางสู่ความรวย แต่มันเป็นแค่ประตูบานหนึ่งเท่านั้น สิ่งที่จะทำให้เรามั่งคั่งจริง ๆ คือ ทักษะทางการเงินและ mindset ที่ถูกต้อง ทำไมครอบครัวถึงสอนแบบนั้น เพราะในยุคของพ่อแม่ผม การศึกษาคือทุกอย่างจริง ๆ คนที่เรียนสูงๆ จะได้งานราชการ ได้เงินเดือนมั่นคง ชีวิตดีกว่าคนที่ไม่ได้เรียนต่อแน่นอน แต่ในยุคนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ งานที่มั่นคงก็ไม่ได้มั่นคงจริงเสมอไป การเรียนสูงไม่ใช่การันตีความรวยอีกต่อไป บทเรียนสำคัญ ผมได้ข้อสรุปกับตัวเองว่า ถ้าอยากรวยจริง ต้องเรียนรู้เรื่องเงิน ไม่ใช่แค่เรียนเก่งในห้องเรียน ปริญญาอาจพาเราไปได้ถึงรายได้เลี้ยงชีพ แต่ mindset การเงิน และทักษะการลงทุนต่างหาก ที่จะพาเราไปถึงอิสรภาพทางการเงิน ทำไมครอบครัวถึงสอนแบบนั้น เพราะในยุคของพ่อแม่ผม การศึกษาคือทุกอย่างจริง ๆ คนที่เรียนสูงๆ จะได้งานราชการ ได้เงินเดือนมั่นคง ชีวิตดีกว่าคนที่ไม่ได้เรียนต่อแน่นอน แต่ในยุคนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ งานที่มั่นคงก็ไม่ได้มั่นคงจริงเสมอไป การเรียนสูงไม่ใช่การันตีความรวยอีกต่อไป ตรู บทเรียนสำคัญ ผมได้ข้อสรุปกับตัวเองว่า ถ้าอยากรวยจริง ต้องเรียนรู้เรื่องเงิน ไม่ใช่แค่เรียนเก่งในห้องเรียน ปริญญาอาจพาเราไปได้ถึงรายได้เลี้ยงชีพ แต่ mindset การเงิน และทักษะการลงทุนต่างหาก ที่จะพาเราไปถึงอิสรภาพทางการเงิน บทที่ หก บทสรุป mindset เงินที่ครอบครัวสอนเรา และสิ่งที่ผมเลือกจะสอนตัวเอง หลังจากที่ผมเดินทางมาไกล ผ่านประสบการณ์ทั้งเจ็บปวดและตาสว่าง ผมถึงได้เข้าใจว่า สิ่งที่ครอบครัวส่วนใหญ่สอนเราเรื่องเงิน มันไม่ใช่ว่าผิดหมด แต่ผิด เพราะมันไม่อัปเดตตามโลกที่เปลี่ยนไป รวบรวมความเชื่อผิดๆที่ผมได้รับมา หนึ่ง. ต้องทำงานหนักเท่านั้นถึงจะได้เงิน ตร จริงครึ่งเดียว เพราะสิ่งที่ตลาดให้ค่าคือคุณค่าไม่ใช่ความเหนื่อย สอง. เงินต้องเก็บห้ามลงทุน ตร จริงในอดีต แต่ปัจจุบันการไม่ลงทุนคือการยอมให้เงินด้อยค่าลงทุกวัน สาม. หนี้เท่ากับความล้มเหลว ตร ผิดไปเลย เพราะหนี้มีทั้งหนี้ดีและหนี้เลว อยู่ที่เราบริหารมันยังไง สี่. อย่าโลภมาก แค่พอใช้ก็พอแล้ว ตร ฟังดูดี แต่กลายเป็นการปิดกั้นไม่ให้เราเติบโต ความอยากที่สร้างสรรค์คือพลังสำคัญของชีวิต ห้า. เรียนสูงเท่ากับรวยแน่นอน ตร ปริญญาเป็นเพียงประตูหนึ่ง แต่ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ความรู้ทางการเงินและ mindset ที่ถูกต้องต่างหากคือกุญแจจริง ๆ วันที่ผมเริ่มเลือก mindset ใหม่ ผมตัดสินใจจะไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิมที่ทำให้ผมติดกรอบอีกต่อไป ผมเลือกจะสอนตัวเองด้วยประสบการณ์และความรู้ที่หามาใหม่ หนึ่ง. ผมยังทำงานหนัก แต่ไม่ใช่แค่เหนื่อยไปวันๆ ผมเลือกทำงานที่สร้างมูลค่า และลงทุนสร้างระบบที่จะทำงานแทนผม สอง. ผมยังเก็บเงิน แต่ไม่เก็บแบบแช่ไว้ในธนาคาร ผมเก็บเพื่อเอาไปลงทุนต่อยอด สาม. ผมมีหนี้แต่เลือกให้มันเป็นหนี้ดีที่สร้างทรัพย์สิน ไม่ใช่หนี้เลวที่ดึงผมลง สี่. ผมยังมีความอยาก แต่เป็นความอยากที่สร้างแรงผลักดัน ไม่ใช่ความอยากที่ทำลาย ห้า. ผมยังเรียนรู้ แต่ไม่จำกัดตัวเองแค่ในห้องเรียน ผมเรียนรู้เรื่องการเงิน การลงทุน การใช้ชีวิต และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา สิ่งที่ผมอยากฝากถึงคุณ ถ้าคุณกำลังฟังเรื่องเล่านี้อยู่ และคุณก็โตมากับคำสอนแบบเดียวกับผม ผมอยากให้คุณรู้ว่า มันไม่ใช่ความผิดของครอบครัวที่สอนเราแบบนั้น เพราะพวกเขาก็แค่ใช้ประสบการณ์ของตัวเองในยุคนั้นมาเป็นหลัก แต่มันคือความรับผิดชอบของเราที่จะต้องเลือกว่าจะยังเชื่อแบบเดิม หรือจะอัปเดตความคิดให้ทันโลก บทสรุปสุดท้าย วันนี้ผมเชื่อว่า mindset เงินที่ถูกต้องไม่ใช่การทำงานหนักที่สุด ไม่ใช่การเก็บเงินอย่างเดียว ไม่ใช่การหนีหนี้ แต่คือการเข้าใจว่าเงินคือเครื่องมือ และถ้าเราใช้มันอย่างถูกต้อง มันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ ครอบครัวอาจสอนเราให้กลัวเงิน แต่ชีวิตจริงสอนผมว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกับเงิน และใช้มันทำงานแทนเรา นี่แหละครับ คือบทเรียนที่เปลี่ยนผมจากเด็กธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยเชื่อทุกคำสอนของบ้าน จนกลายเป็นคนที่เลือกจะสร้างความเชื่อใหม่ของตัวเอง ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ